ทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่15ร่างอรชรที่ก้าวออกมาจากห้องเสื้อชื่อดังของจังหวัดทำให้ร่างสูงรีบก้าวพรวดเข้าไปหาร่างบางอย่างขุ่นเคือง นึกอยากจะพาเยเตี้ยนั่งเรือกลับเกาะของตัวเองทันที ไอ้งานเลี้ยงวันกงวันเกิดไรนั่นไม่ไปมันแล้ว แต่ก็ทำได้แค่คิด ไม่อย่างนั้นคงจะโดนฝ่าพระบาทของผู้เป็นพ่อถวายใส่ศีรษะเต็มๆแน่นอน เสร็จแล้วค่ะนายริก แหมไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณน้องคนนี้เนี่ยพอจับแต่งหน้าแต่งตัวขึ้นมาแล้วจะสวยน่ารักแบบนี้ นี่ถ้าหนุ่มๆเห็นคงจะมองกันตาเป็นมันเชียวค่ะ นายริกเป็นพี่ก็คงจะต้องคุมเข้มหน่อยนะคะ สาวประเภทสองจีบปากจีบคอพูด นานๆทีจะเห็นนายริกแห่งเกาะพราวมุกจะออกงานสักที แถมครั้งนี้ยังควงสาวสวยไปด้วย มันกระตุ้มต่อมขาเผือกของเธอเสียจริงๆ ใครๆก็รู้ว่าเจ้าของเกาะพราวมุกอย่างนายอัครเดชนั้น สมบัติเยอะมากขนาดไหน สาวๆค่อนจังหวัดอยากจะถวายตัวเป็นเมียเล็กเมียน้อยกันทั้งนั้น แต่ก็รู้ว่าอัครเดชนั้นรักภรรยาที่ล่วงลับคนเดียว รักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลง จะเหลือก็แค่ ริคาโดผู้สืบทอดรุ่นต่อไป ที่หน้าตาก็ช่างหล่อเหลาขยี้ใจสาวๆ แต่นิสัยอารมณ์ค่อนข้างจะดุร้ายไปสักหน่อย ชายหนุ่มไม่ใช่คนโง่ที่จะให้สาวสวยมายั่วยวนหวังปลอกลอก หลังเสร็จกิจได้เงินเล็กๆน้อยๆติดมือมาเท่านั้น แต่พวกหล่อนยังติดใจรสรักของหนุ่มลูกครึ่งอยู่ดี รุ้งพราวอดประหม่ากับสายตาที่จับจ้องของริคาโดไม่ได้ เขาดูพอใจแต่แค่แวบเดียวก็แปลเปลี่ยนเป็นดุกร้าว ราวกับไม่ชอบชุดที่เธอใส่ หญิงสาวได้แต่แอบถอนหายใจ ไม่รู้ว่าตอนนี้คนเถื่อนนี่อยู่ในอารมณ์ไหนกันแน่ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างเต็มปากเลยว่า วันนี้เขาหล่อมากๆ ใบหน้าดิบเถื่อนที่พอตัดเผ้าตัดผม แถมวันนี้ยังจัดทรงอย่างเรียบร้อย มันชวนให้หัวใจกระตุกอยู่บ่อยๆ ร่างสูงกำยำนั่น สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว คลุมไปด้วยสูทสีดำ รวมไปถึงกางเกงด้วย เมียไม่ใช่น้อง ใครมองจะควักลูกตามากระทืบให้หมด เขาพูดเสียงห้วนๆไม่สนใจสีหน้าของคนทั้งสองคน รุ้งพราวรีบยื่นมือไปหยิกแขนแกร่งทันที ส่วนสาวประเภทสองนั้นได้แต่อ้าปากหวอกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับมา แอบมองหญิงสาวที่เธอจับแต่งตัวให้แล้ว พิจารณาอีกครั้ง จะว่าสวยก็สวยนะ แต่จะว่าจะธรรมดาก็ธรรมดา ค่ะ งั้นยินดีด้วยนะคะ แล้วนี่ชุดอะไร ทำไมมันแหวกหลังขนาดนั้น ไม่มีชุดที่มันรัดกุมกว่านี้แล้วหรือไง แพงก็แพง ชุดบ้าอะไรวะ รุ้งพราวฟังแล้วก็ถึงกับชักสีหน้า ตั้งแต่คืนนั้นที่เปิดใจคุยกัน ดูเหมือนริคาโดเริ่มคุกคามความเป็นส่วนตัวของเธอมากขึ้นจนน่าตกใจ เอ้า ก็คุณบอกว่าเจ้าของวันเกิด เขาให้ใส่ชุดสีแดง มันก็มีแค่ตัวนี้นี่แหละ ที่โป๊น้อยที่สุดแล้วน่ะ ถึงจะต้องเปลือยหลัง แต่อย่างน้อยมันก็ยาว ดีกว่าตัวอื่นๆที่สั้นเสียจนเธอไม่กล้าก้าวขา เฮ้อ เรื่องมากจริงๆ เกิดวันอาทิตย์จำเป็นไหมที่ต้องให้แขกใส่สีแดง เธอไปเปลี่ยนใส่สีชมพูตัวนู้นไป บอกไปว่าเธอเกิดวันอังคาร ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเขากำลังงี่เง่านะคะ รุ้งพราวหันไปขอโทษคนที่น่าจะเป็นเจ้าของร้าน ก่อนที่จะลากริคาโดออกมา โชคดีที่ชายหนุ่มจ่ายเงินไปก่อนหน้านั้นแล้ว วันนี้เธอและริคาโดต้องไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนสนิทอัครเดช ซึ่งตอนนี้ท่านคงจะอยู่ที่งานแล้ว เธอไม่ได้อยากมาสักนิด แต่ท่านกำชับให้ริคาโดมาร่วมงานด้วย แล้วผลเป็นยังไง สุดท้ายแต่บ้านนี่ก็ลากเธอมาเป็นเพื่อนด้วย แถมยังมาโวยวายเรื่องชุดนี่อีก ความจริงมันไม่ใช่ปัญหาของเขาสักหน่อย นี่ฉันกำลังหงุดหงิดกับชุดของเธอจริงๆนะเยเตี้ย นี่คุณหยุดบ่นได้แล้ว คุณห่วงฉันหรือไง คนตัวเล็กจี้ใจถามร่างสูง เฮ้อ ห่วงอะไร ฉันก็แค่สงสารสายตาของคนในงานก็เท่านั้นเอง ปากว่างั้น แต่แขนแกร่ง โอบไหล่คนตัวเล็กพร้อมกับเอาตัวบังหลังให้กัน รุ้งพราวไม่รู้ว่าริคาโดจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่า เวลาที่เขาทำแบบนี้ เธอมักจะรู้สึกอิ่มเอม และมีความสุขแปลกๆ ที่เห็นผู้ชายคนนี้ดิ้นรน พูดอะไรออกมาแต่การกระทำสวนทางกันตลอด น้อย ไอ้คนปากแข็ง เธอได้แต่ต่อว่าชายหนุ่มเบาๆ งั้นเธอก็คงจะชอบของแข็งๆ เขาว่าเสียงแผ่วเบาทำให้หญิงสาวหน้าร้อนเผา ริคาโดยกยิ้มที่มุมปาก ก็เห็นร้องชอบใจตลอดเวลาที่เธอชิมมัน นี่คุณริกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ รุ้งพราวสะบัดตัวออกจากแขนแกร่งแล้วเดินดุ่มๆไปที่รถ เธอเพิ่งรู้ว่าเขามีบ้านพักอยู่บนเกาะนี้ด้วย รวมไปถึงรถยนต์ ซึ่งคอยให้คนดูแลเอาไว้ งานเลี้ยงพวกนี้เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากสำหรับชายหนุ่ม ริคาโดทำหน้าไม่รับบุญตั้งแต่ก้าวเข้ามาในงาน ซึ่งท้ายสุดเธอมารู้เอาว่าที่เขาไม่ชอบงานนี้ เพราะว่ามีอริของเขามาด้วย สารัต กุลสตรีน่ะเขาไม่สวาปามแบบเธอหรอกนะเยเตี้ย เสียงเข้มกระซิบข้างๆหูของหญิงสาว จนเจ้าตัวมองค้อน เธอไม่ได้ตะกละอย่างที่เขาว่าสักหน่อย นี่มันก็ค่ำแล้ว อีกอย่างไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เที่ยง เพราะว่าถูกคนตัวโตลากไปห้องเสื้อนั่นแหละ ตอนแรกเธอก็แปลกใจว่าทำไมต้องแต่งตัวแบบเต็มยศขนาดนี้ แต่พอเข้ามาในงานถึงได้รู้ว่าเจ้าของวันเกิดนั้นเป็นเจ้าของโรงแรม แถมยังเป็นญาติของสารัตเสียด้วยสิ เธอแอบเห็นเขาแวบๆในงาน แต่ว่าริคาโดรีบลากเธอไปอีกทาง ริกเอ้ย พาหนูรุ้งไปทักทายลุงเขาหน่อยสิ อัครเดชเดินเข้ามาเมื่อเห็นลูกชายและรุ้งพราวกำลังยืนอยู่ด้วยกัน ครับ เดี๋ยวรอให้เยนี่กินเสร็จก่อนก็แล้วกัน ดูเหมือนจะไม่กดดัน แต่ไม่ใช่เลยสักนิด รุ้งพราวตัดใจวางถ้วยใบเล็กใส่ถาดอาหารที่พนักงานเดินผ่านมาพอดี เดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยๆแทน ของในนี้ไม่เห็นมีอะไรจะน่าอร่อยสักอย่าง ริคาโดไม่แค่จับมือเหมือนตอนที่เดินเข้ามาในงาน แต่เขาโอบเอวเธอเอาไว้แน่น ไม่อยากจะยอมรับเท่าไหร่หรอกนะ แต่เธอแอบปลื้มปริ่มเล็กๆ เพราะว่าสายตาผู้หญิงส่วนมาก เอาแต่มองมาที่หมอนี่นะสิ เงาะถอดรูป มันเป็นแบบนี้นี่เองสินะ นี่นะเหรอ ว่าที่ลูกสะใภ้ของนาย ไม่น่าเชื่อ ริคาโดหน้าบึ้งตึงยิ่งกว่าเก่า เมื่อเห็นว่าในกลุ่มของคนตรงหน้ามีสารัตอยู่ด้วย ก็ยิ่งอยากพาเยเตี้ยนี่ออกจากงาน ทำไม คุณลุงถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ รุ้งพราวเงยหน้ามองคนข้างกาย แล้วก็อดเสียววาบที่หลังไม่ได้ นี่ริคาโดกำลังคุย หรือกำลังข่มคนตรงหน้ากันแน่นะ แถมดูๆแล้วเขายังดูมีอายุมากกว่าอัครเดชด้วยซ้ำไป แม้ก็เท่าที่ลุงจำได้ เห็นแกชอบสาวเปรี้ยวๆแต่ว่าแม่หนูคนนี้นี่ไม่เข้าข่ายเลยสักนิด แต่ยังไงก็ยินดีด้วยนะแล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่ล่ะอย่าลืมเชิญไอ้แสนไปด้วยก็แล้วกันยังไงก็เพื่อนกัน แสน นี่ไงแฟนเจ้าริกมัน อัครเดชตบไหล่ลูกชายบอกไกลๆว่าให้ควบคุมอารมณ์ สำหรับเขาและสุทธิชัยแล้วเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน สองครอบครัวสนิทสนมกันแต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาหลายปีก่อนก็ค่อยๆห่างกัน สารัตนั้นเป็นหลานชายคนเดียวของสุทธิชัย ครับลุง ผมกับรุ้งน่ะเรารู้จักกันอยู่แล้ว สารัตเดินเข้ามาใกล้เจ้าของชื่อก่อนจะยื่นมือออกไป ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้คุณรุ้งน่ะสวยมาก ยังไงให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงจะได้หรือเปล่า คือว่ารุ้งพราวอึดอัดรู้สึกว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันอึดอัดแปลกๆผัวเขายืนหัวโดอย่างนี้ฉันคิดว่าแกน่าจะไปเต้นในโรงมากกว่ากลางฟอร์นะ ริคาโดกระซิบบอกเสียงเหี้ยม ไอ้แสนโสโครกนี่มันวอนหาอะไรมากระแทกปากมันแรงๆดูก็รู้ว่ามันกำลังปั่นประสาทเขาเหมือนกับครั้งก่อนๆ แต่ขอร้องเถอะไม่ใช่กับคนคนนี้เขาไม่ยอมเล่นกับมันแน่ๆไม่อยากพลั้งมือจะฆ่าใครอีกมันเปลืองแรงเอาเปล่าๆมีอะไรกันหรือเปล่า สุทธิชัยถามขึ้นเมื่อเห็นทั้งสองคนเงียบไป ไม่มีอะไรหรอกครับลุงแค่เขินๆไม่ได้เจอกันนานแล้ว ริคาโดแค่นยิ้มก่อนจะยื่นของขวัญไปให้กับสุทธิชัย จะได้พารุ้งพราวกลับสักทีน่ารำคาญจะแย่ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลุงนี่ของขวัญที่ผมกับรุ้งตั้งใจซื้อมาให้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ขอให้มีความสุขมากๆขอบใจมากไอ้หลานรัก สุทธิชัยรับมาก่อนจะตบบ่าลูกชายของเพื่อนแล้วก็หัวเราะออกมา แต่สุดท้ายก็ต้องหัวเราะเก้อ ถ้าอย่างนั้นผมกับภรรยาขอตัวกลับก่อนนะครับ ไม่สนใจใครแล้วนาทีนี้รู้สึกคันอวัยวะเบื้องล่างจนต้องรีบกล่าวลาแล้วก็พาเยเตี้ยออกจากวงสนทนาทันที เดี๋ยวสิคุณริก รุ้งพราวสับสนและงุนงงไปหมด อ้าว ไอ้ลูกคนนี้นี่ อัครเดชได้แต่ส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ ยังไงก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะไอ้ชัย ขอโทษแทนเอริกด้วยนะเจ้าแสน ริคาโดกึ่งลากกึ่งจูงรุ้งพราว จนหญิงสาวแทบจะหน้าขมำเพราะว่าความยาวของขานั้นไม่เท่ากัน ไม่อยากเอ่ยปากบอกชายหนุ่ม เดี๋ยวจะโดนเขาว่าเข้าให้อีก โอ๊ย แต่สุดท้ายเธอก็ล้มไม่เป็นท่า เพราะว่าสะดุดขาของตัวเอง ก็มันไม่ชินกับส้นสูงแบบนี้นะสิ เน่ เดินยังไงให้ล้มเนี่ย รุ้งพราวเบ้หน้าด้วยความเจ็บเล็กน้อย ไม่รู้ว่าล้มอีท่าไหน ถึงได้ปวดข้อเท้าแบบนี้ เหมือนว่ามันจะแพลงเข้าให้แล้ว ยิ่งร่างสูง นั่งยองๆ เธอนี่หลับตาลงไม่อยากโดนริคาโดต่อว่าเขาอีก เจ็บมากหรือเปล่า แต่คำพูดที่เขาถาม รวมไปถึงความอบอุ่นที่ข้อเท้า ยามชายหนุ่มบีบนวดนั้น รุ้งพราวลืมตามองทันที ตอนแรกคิดว่าจะโดนเขาตวาดใส่หน้าเข้าแล้ว รู้ได้ยังไง ว่าฉันเจ็บที่ข้อเท้า เธอถามออกไปอย่างสงสัย แต่ชายหนุ่มกลับถอนหายใจ แล้วตวัดตามองมาที่เธอ ยายบื้อเอ้ย แล้วมือเธอจับอะไรอยู่เล่า สุดท้าย เธอก็โดนต่อว่าและทำโทษ เมื่อโดนเขกศีรษะเข้าให้ ขาสั้นแบบนี้ก้าวไม่ทันละสิ โทษทีฉันเองก็ลืมไป ไอ้คนบ้า ทุบไหล่แกร่งด้วยความเจ็บใจ จะลุกหนีก็ไม่มีแรง คอยยังชั่วขึ้นหรือเปล่า ชายหนุ่มบรรจงบีบข้อเท้าให้กับคนตัวเล็กอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวว่าเธอจะเจ็บอีก ที่เธอต้องล้มแบบนี้ มันก็เป็นความผิดของเขา โชคดีที่ออกมานอกงานแล้วไม่มีคนเดินเพ่นพ่าน ก็เลยไม่ขายขี้หน้าใครเขาเท่าไหร่นัก รุ้งพราวแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง นี่คือริคาโดตัวจริงเสียงจริงใช่หรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ ดูห่วงใยความรู้สึกคนอื่นมากขึ้น แม้ว่าปากจะร้ายเหมือนเดิมก็ตาม เอาถามก็ตอบสิ มองหน้า เดี๋ยวก็จับกดกลางสนามหญ้านี่หรอก อีบ้า อีบ้ากาม ไม่บ้าก็ให้มันรู้ไป เสื้อนี่แหวกจนจะเห็นหัวนมอยู่แล้ว รุ้งพราวเบิกตากว้าง รีบก้มลงไปดู แต่มันไม่ใช่อย่างที่เขาว่าเลยสักนิด ชุดที่สวมอยู่คอไม่ได้ลึกขนาดนั้นสักหน่อย นี่คุณริกบ้าหรือเปล่า ได้แต่ลงไม้ลงมือตีคนตรงหน้าให้หายแค้นใจเล็กๆและเขาก็ยอมให้เธอตีอยู่อย่างนั้น เฮ้อ หน้าเธอนี่ตลกสุดๆเลยเวลาโดนหลอกน่ะ ริคาโดหัวเราะสุดเสียงก่อนจะรวบข้อมือบางไว้ด้วยข้อมือข้างเดียวของเขา ตีฉันตรงไหนจำได้หมดเลยนะคืนนี้เตรียมกรีดร้องได้เลย นี่คุณ ในหัวคิดแต่เรื่องลามกใช่ไหมเนี่ย ที่คุณทำเป็นเกลียดเกลียดฉันตอนแต่ก่อนนี่สร้างภาพเหรอสารภาพออกมาซะดีๆเลยนะ ริคาโดชอบพูดวกมาเรื่องบนเตียงแบบนี้ทำเอาเธอใจสั่นแทบทุกครั้ง กล้าที่จะพูดนะเยเตี้ย มั่นใจหน้าตัวเองมากนักหรือไง เขาบอกขำๆแล้วดึงแก้มป่องๆของเธอ แล้วนี่หิวข้าวไม่ใช่เหรอลุกไหวไหมล่ะนั่น รุ้งพราวพยักหน้าแม้ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไหวหรือเปล่า ริคาโดช่วยประคองแต่สุดท้ายหญิงสาวไม่สามารถที่จะเดินเองได้ ลำพังแค่ลุกขึ้นยืนยังทำหน้าเหมือนลิงปีนต้นไม้ไม่ได้ คุณริก รุ้งพราวรีบเกี่ยวคอร่างสูงเอาไว้เพราะกลัวจะตก เมื่อชายหนุ่มช้อนตัวเธอขึ้นมาไม่บอกก่อนด้วยซ้ำไป ไม่ถึงกับต้องอุ้มก็ได้ฉันยังเดินไหว ก็ถ้ารอเธอเดินเองคนขายอาหารก็คงจะปิดร้านไปนอนกอดเมียกันหมดแล้วนั่น ก็หาร้านที่คนขายยังโสดสิ รุ้งพราวเชิดหน้าต่อปากต่อคำชายหนุ่ม เฮ้อ นี่มุกเหรอเยเตี้ย ริคาโดรีตามองคนในอ้อมอก ผ่านนะฉันชอบ ใช้ได้ แน่ละสิฉันไม่ยอมปล่อยให้คุณข่มฉันอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ มือบางหยิกอกชายหนุ่มด้วยความหมั่นไส้ได้ยินเสียงสูดปากของเขาเบาๆแม้อยากกินนมฉันก็ไม่บอก ก้มหน้าพูดกับคนตัวเล็กด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ จะว่าไป ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะของเธอน่ะ โอ๊ย ไอ้บ้าไอ้คนลามกรีบๆขึ้นรถไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ยอมปล่อยมือออกจากหูเพราะว่ามันเริ่มแดงจนอดรู้สึกผิดเล็กน้อย ไม่ไหวแล้วรุ้งพราวได้แต่บอกกับตัวเอง ริคาโดเพี้ยนไปหมดแล้วหรือยังไงถึงได้พูดอะไรแบบนี้ ลืมเรื่องที่เกลียดขี้หน้าไปหมดแล้วหรืออย่างไรกัน แต่อีกใจหนึ่งก็ตะโกนร้องสวนออกมาว่า แล้วเธอล่ะ ลืมไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมว่าเคยเกลียดผู้ชายคนนี้ถึงขนาดลั่นวาจาว่า จะเอาคืนเขาให้สาสมกับสิ่งที่เคยโดนกระทำไป เดี๋ยว นั่นใช่รุ้งหรือเปล่า เสียงของใครบางคนที่ฟังแล้วคุ้นหู ทำให้รุ้งพราวกระตุกเสื้อของริคาโด ร่างสูงหยุดเดินก่อนที่เจ้าของเสียงนั่นจะวิ่งมาด้านหน้าพร้อมกับจ้องมองชายหนุ่ม อลิส รุ้งพราวครางเสียงแผ่วเบา เมื่อคนที่เรียกและวิ่งตามมานั่นก็คืออลิสรา เรียกชื่อเธอแต่ทว่าสายตาของผู้หญิงคนนั้น กลับจดจ้องอยู่ที่ริคาโดไม่ละสายตาไปไหนแม้แต่น้อย ขวางทางทำไม เกะกะวะ ริคาโดพ่นคำหยาบคายออกไป ยิ่งทำให้อลิสราเบิกตากว้างอย่างตกใจ นิ้วเรียวยกขึ้นชี้หน้าชายหนุ่มก่อนจะเอ่ยเสียงตะกุกตะกัก นายนี่ ริคาโดอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวถามเสียงสูงราวกับไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ใช่ ฉันนี่แหละไอ้ริก ผัวรุ้งพราวไงจำไม่ได้เหรอ ได้แต่หัวเราะในลำคอ เมื่อเห็นสายตาตื่นตะลึงของอดีตคู่มั่น ส่วนรุ้งพราวได้แต่เม้มปากเข้าหากันแน่น อะไรกัน จู่ๆก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา นี่เรากำลังหึงคนเถื่อนอย่างริคาโดกับอลิสราอย่างนั้นใช่ไหม ริคาโดนั่งมองร่างบางที่กำลังยืนทำกับข้าวอยู่ในครัวด้วยความรู้สึกอิ่มเอม ท่าทางปั้นปึ้งแบบนี้จะให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกเสียจาก หึงหวง คนคิดเข้าข้างตัวเองได้แต่นั่งยิ้มหน้าบาน นึกขอบใจยายอลิสนั่นที่ทำตาเป็นรูปหัวใจใส่เขาในตอนนั้น อะไรกันทำไมถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่อยากจะเชื่อ ประสาทหรือเปล่า หลีกไปได้แล้วไปผัวเมียเขาจะจูจีกัน นี่ ฉันไม่ยกเลิกนะ หมายถึงอะไร เรื่องมั่น ฉันยังเป็นคู่มั่นของคุณอยู่ริคาโด เธอได้ยินแล้วใช่ไหมรุ้งพราว สุดท้ายรุ้งพราวก็ไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอก เลยมานั่งต้มมาม่ากินแบบนี้ แม้ว่าเขาจะเอ่ยปากขอทำเองแต่เธอกลับทำตัวเย็นชา เดินกระเพกกระเพกเข้าครัวไปจัดการเองจนหมด ไปนั่งไป ขาก็เดี้ยง เดินถือไปเองถ้าหกก็อดกินกันพอดี ริคาโดเดินไปแย่งชามมาม่าที่รุ้งพราวเป็นคนต้ม สีสันมันก็ดูน่ากินกว่าเวลาที่เขาทำเองนะ เพราะว่าหญิงสาวใส่ไปทั้งผักและไข่ รวมไปถึงเนื้อสัตว์ กลิ่นหอมเรียกให้น้ำลายไหล ชายหนุ่มพารุ้งพราวมาค้างที่บ้านพักบนฝั่งของเขา เพราะว่ากลางคืนแล้วไม่อยากนั่งเรือไปที่เกาะเท่าไหร่ บิดาของเขากว่าจะกลับก็คงจะดึกๆ คงจะอยู่สังสรรค์กับเพื่อนๆ นานๆจะขึ้นฝั่งมาที คงใช้เวลาหน่อยทางสะดวก คุณริก ฉันว่า ฉันกลับบ้านดีกว่า ดูเหมือนว่า รุ้งพราวที่เงียบมานานพูดสิ่งที่อยู่ในใจขึ้น แม้ว่าเธอจะไม่ชอบการกระทำของอลิสรา แต่เธอก็ไม่อยากให้ครอบครัวของทั้งสองมีปัญหากัน เงียบปาก จะกินหรือจะทำอย่างอื่น ใช้ตะเกียบชี้หน้าคนตัวเล็ก จนหญิงสาวก้มหน้าก้มตากินมาม่าของตัวเองต่อไป อย่าไปยอมมันสิยายอสรพิษอะไรนั่น เห็นฉันหล่อขึ้นหน่อยไม่ได้ ตาวาวตัวสั่น อยากจะได้ฉันเป็นผัวขึ้นมาทันที รุ้งพราวได้ยินก็ถึงกับหลุดหัวเราะออกมา ที่ริคาโดพูดมันก็ตรงเกินไป นี่ถ้าอลิสราได้ยินจะทำหน้าอย่างไรกันนะ แล้ว คุณไม่ดีใจเหรอ ดูเหมือนอลิสจะเริ่มชอบคุณ เขี่ยเส้นในชามไปมา จู่ๆก็รู้สึกเหมือนจะอิ่มขึ้นมา ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าจะกวาดอาหารให้เกลี้ยง ทำไมต้องดีใจ ริคาโดพูดทั้งที่ยังเคี้ยวตุยตุย เธอก็รู้ว่าตอนนี้ฉันชอบใคร ไม่เห็นจะรู้สักหน่อย ตอนนี้หญิงสาวก้มหน้าก้มตากินอาหารตรงหน้า อย่างเอาเป็นเอาตายไม่กล้าสบตาคนที่พูดด้วย ริคาโดชอบทำให้เธอประหม่าเขินอายและก็ทำตัวไม่ถูก ฉันเคยบอกเธอไปแล้ว และฉันไม่ใช่คนที่ชอบพูดอะไรซ้ำๆ ฟังนะ เรื่องยายอสรพิษอะไรนั่น ฉันไม่มีวันไปญาติดีกับยายนั่นได้หรอกนะ ร้ายแบบนั้นใครจะไปอยากอยู่ด้วยกันวะ แล้ว แบบนี้ทางครอบครัวโน้นเขาจะไม่ว่าเอาหรอคะ เธอเองก็เคยเจอกับบิดาของอลิสรามาก่อน ครอบครัวของเพื่อนสาวค่อนข้างมีอำนาจพอสมควร เห็นว่าทำธุรกิจสายมืดเสียด้วยสิ เธอกลัวว่าทางนั้นจะเอาเรื่องริคาโดหากผิดคำสัญญา ก็ลองว่าสิ พ่อจะเสยให้หงายเลย เขาบอกเสียงเหี้ยม อย่าให้เอริกได้ปล่อยหมัดบ้างก็แล้วกัน มองแล้วก็ส่ายหน้า ดูแล้วยายเตี้ยนี่คงไม่รู้อะไรเลยสักนิด ไม่รู้ในที่นี้ก็คือไม่รู้อะไรจริงๆ กระทั่งเพื่อนตัวเองเป็นเมียของไอ้บอดี้การ์ดนั่นด้วย ยี่จืดของเขาเนี่ยช่างอ่อนต่อโลกเสียจริงๆ หรือจะพูดตรงๆก็คือโง่ แต่ก็น่ารักในสายตาของเขาแหละนะ คุณ ยิ้มอะไรน่ะ รุ้งพราวถามขึ้นมาอย่างระแวง เมื่อครู่เขายังทำเหมือนหน้าตาน่ากลัวอยู่เลย ตอนนี้มันนั่งอมยิ้มมันดูแปลกพิลึกชอบกล แล้วรอยยิ้มแบบนี้นี่แหละที่เขาเรียกว่ามีเลสไน ไม่ค่อยอยากจะไว้ใจสักเท่าไหร่ ยิ้มสิเพราะว่าเธอหึงฉันไม่ใช่เหรอยายเตี้ย คนถูกกล่าวหาได้แต่เบ้ปากใส่ ใครว่าล่ะ รุ้งพราวรีบลุกขึ้นเดินไปเก็บชามแต่ก็ต้องร้องออกมาเมื่อยังรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้า ริคาโดได้แต่ส่ายหน้าเบาๆแล้วลุกขึ้นเดินไปหาคนตัวเล็ก พาเธอให้นั่งลงบนเก้าอี้เหมือนเดิม และเหมือนจะเป็นคนจัดการเก็บล้างถ้วยชามพวกนั้นโดยที่รุ้งพราวนั่งมองคนตัวโตด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มีไม่มากหรอกนะ ที่ผู้ชายจะล้างจานชามด้วยตัวเองน่ะ จะทำอะไรน่ะ ถามเสียงดุแต่ก็ไร้ประโยชน์ เมื่อถูกอุ้ม แต่ว่าครั้งนี้เขาอุ้มแบบพาดบ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่ 15 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยยายอลิสก็ได้กลับมาเจอริคาโดเวอร์ชันที่หล่อเอามากๆ แต่ถึงจะหล่อยังไงปากก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ